เอ๊ะ ใครอะ
มาที่
หวัดดี
น่ะเขาประกาศเรียกนายน่ะ
อ๋อ โอเคนะ ประกาศเรียกอะไรวะนะเออ เดี๋ยวไปซะหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห คนเยอะเกิน
เอาล่ะทุกคนได้ยินเสียงฉันหรือเปล่า
ได้ยินครับ
เขาได้แจ้งมาว่าได้มีการรวมกลุ่มไปกดดัน ซึ่งฉันจะบอกเลยว่าฉันไม่โกรธเรื่องนี้เลย แต่คราวหลังถ้าจะทำอะไรอย่างนี้ ขอให้เป็นความคิดเห็นส่วนรวมของบ้านโดยแท้จริง และปรึกษา prefect ก่อนที่จะทำสิ่งนี้ เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆ ทุกคนรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งนี่คือสิ่งแรกที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน หลังจากนี้ฉันจะมอบหมายให้กันรับ
เขาเรียกตามฉันปีอ่ะ
รังสรรค์เมนูอาหารภายในบ้านให้ได้มากที่สุดเพื่อรองรับทุกคน
ปีหนึ่งอยู่ขวาสุด
เอ้า แล้วกูมาอยู่ซ้ายเฉย
ซึ่งอันนี้อธิบายว่าเป็นเหตุมาจาก
ได้ยินไหมอ่ะ
เขาไม่ค่อยที่จะรู้สึก
ได้ยิน
เรียกตามฉันปีสิ
ถึงใจนักที่เราให้เขาคอยสืบหรือหาข้อมูล
กูดสวัสดี
ซึ่งฉันรู้สึกว่า
หวัดดี
เราเป็นแค่เด็กเราอาจจะไม่สามารถหาเองได้
สรุปมันเรื่องอะไรวะเนี่ย
การรับมืออย่างแรกที่ฉันจะให้ทุกคนรับมือกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ถูกบีบบังคับมากขนาดนี้ก็คือ อย่างแรกเรื่องมื้ออาหาร หากเธอพบว่าในนั้นมีศาสตราจารย์อยู่เธอสามารถเข้าไปรับประทานได้ และฉันจะให้กันนับหรือเอลจำบ้านคนอื่นๆเข้ามารังสรรค์เมนูให้ และหากว่าเธอพบเอลฟ์ที่เข้าหน้าเข้าตา ก็ขอให้ลองพิจารณาไว้ เพราะว่าหลังจากนี้เราอาจจะต้องให้เขาทำงานให้เรามากขึ้น ขอให้กระจายข่าวนี้ให้กับเด็กนักเรียนทุกคนในบ้าน เพื่อนเธอ พี่น้องเธอ เพราะว่าหากเขาพบเราในโถงอาหาร เขาอาจจะไม่พอใจ หรืออาจจะรู้สึกไม่ดี พวกเธออาจจะถูกต่อว่า แล้วถ้าเพื่อนเธอไม่รู้ ก็อาจจะงุนงงกับเรื่องนี้ แต่ขอให้ทุกคนจงเชื่อมั่นในทีม Prefect และศาสตราจารย์ เพราะศาสตราจารย์ท่านทำเพื่อเราสุดๆแล้ว และอาจจะเป็นครั้งแรกของพี่ๆพวกเธอด้วยที่ถูกสั่งห้ามอะไรแบบนี้ เรียกว่ากักบริเวณหรือคอร์ฟิวฉันก็ไม่รู้จะใช้คำไหนดี เราต้องดูแลกันและกัน แล้วก็พึ่งพากันและกัน เดี๋ยวให้มาดามท่านกล่าวอะไรสักหน่อย
คือเราโดนกักบริเวณเหรอวะ หรือว่ายังไงวะเนี่ย
อันนี้ประชุมเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้างนะ ฉันเพิ่งมาขอโทษที ฉันจะบอกอะไรไว้ให้นะ การที่เธออยากจะนึกว่าห้องปกครองจะมีหน้าที่อะไรบางอย่าง หรือว่าห้องปกครองจะต้องทำสิ่งนั้นจะต้องทำสิ่งนี้ เรื่องต่างๆไม่ใช่หน้าที่ของเธอ มันเป็นสิ่งที่เธอสามารถที่จะคิดได้ แต่ว่าเรื่องที่มันหลุดออกไปข้างนอก ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใครมันจะโง่มากถึงขนาดที่จะให้ คุณโซเฟียเนี่ยเขารับรู้ถึงเรื่องนี้ จนกระทั่งเป็นเรื่องให้ เรากลายจะต้องมาทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยลำบากไปมากกว่าเดิม ไหนเธอตอบหน่อยซิว่าเธอเป็นคนโง่หรือเปล่า
โอ้โฮแรงเกิน
ไม่ค่ะ
หนูไม่ได้เป็นคนโง่
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นคนโง่ค่ะศาสตราจารย์
ขอบคุณคุณเวอร์มิเลียน
ทานปลาค่ะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น ฉันว่าฉันสอนแล้วก็ฟูมฟักพวกเธอไม่ได้ให้ กลายมาเป็นคนโง่นะ
นี่เธอเป็นคนโง่หรือเปล่า
แต่ทำไมเรื่องราวทั้งหมดมันดูเหมือนกับว่าการกระทำทุกๆอย่างมันออกมา จากคนที่ดู ไม่มีสมองเลยนะ โง่เง่า ไร้สาระ
พอแล้วมาดาม
แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้ว ศักดิ์ศรีของสลิธีริน พวกเธอก็รับมันเอาไว้เองก็แล้วกัน อย่างที่คุณรอสชัยบอก หลังจากนี้ ก็ให้ไปทานข้าวในห้องนั่งเล่น หรือถ้าเกิดว่าศาสตราจารย์คนไหน ยังรู้สึกว่า มีเวลามากพอที่จะพา เด็ก ถ้าจะเป็นเด็กทารกแบบนี้ พาเดินไปทานข้าวที่ห้องโถงก็แล้วแต่ศาสตราจารย์คนนั้นเลยก็แล้วกัน ส่วนเรื่องหลังจากนี้ ฉันจะบอกไว้ให้ว่าสิ่งที่ฉัน ดุด่าว่ากล่าวเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าฉันห้ามไม่ให้พวกเธอคิด ห้ามไม่ให้พวกเธอพูด แต่ฉันกำลังจะบอกว่า วิธีการที่เธอพูดมันออกไป หรือว่าวิธีการที่พวกเธอจะปรับเปลี่ยนคำพูดให้ มันมีประโยชน์เข้ากับฝ่ายของตัวเองเนี่ย มันควรที่จะต้องมี
อันนี้มาดามเขาสอนด้วยนะครับเนี่ย
สลิธีรินไม่ใช่บ้านฮัฟเฟิลพัฟ ที่จะมีความซื่อสัตย์คิดอะไรก็พูดออกไปแบบ หรือว่าซื่อสัตย์กับใจของตัวเอง เราเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม เจ้าเล่ห์ วิธีนึกคิดอะไรต่างๆ คิดให้มันเหมือนกับเด็กสลิธีรินหน่อย ไม่ใช่คิดให้เหมือนกับเด็กบ้านฮัฟเฟิลพัฟ
เออ อย่างนั้นแหละ
พวกเธอเป็นแบดเจอร์กันหรือไง อยากจะไปอาศัยอยู่ใน
ไม่
อะไรนะ ถังใส่ไวน์เหรอ
ไม่ค่ะ
ก็คงไม่ ดังนั้น หลังจากนี้ จะคิดอะไรจะพูดอะไร อย่าลืมว่าเราคือใคร อย่าลืมว่าที่ที่เรามาที่ที่เรากำลังนำเสนอให้กับ โลกภายนอกเนี่ยได้รับรู้และได้เห็นเนี่ย มันคือมาจากเด็กที่อยู่จากบ้านสลิธีริน ไม่ใช่ใครอื่น อย่าให้เข้ามาต่อว่าเราได้ว่า เราเป็นคนโง่ เราเป็นคนพูดอะไรไม่คิด
เออ
ทุกๆอย่างที่พูดออกไปจากปากของพวกเธอควรที่จะต้องผ่านการคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็อย่างน้อยถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะพูดโกหก ก็ควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนคำพูดของตัวเอง ให้ผลประโยชน์มันเข้ามาอยู่ในฝั่งของเราได้มากที่สุด
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับของบ้านสลิธีริน
พวกเธอไม่รักกันได้ยังไงในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยไม่อยากที่จะได้ผลประโยชน์ไม่อยากที่จะได้สิ่งที่มันทำให้ตัวเองอยู่ในฝ่ายที่มันได้ประโยชน์เลยเหรอ หรือว่ามีใครในที่นี้ที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจริงๆ
อันนี้ไม่เถียงนะที่มาดามพูดคือถูกทุกอย่างเลยครับ
กับการที่เด็กนักเรียนคนหนึ่ง แค่ร่ายคาถาออกมาถึงแม้ว่าจะเป็นคาถาที่ทรงพลังแล้วก็ก่อให้เกิดความอันตราย แต่ว่าเด็กคนนั้นมันมีอันตรายจริงๆเหรอ ถึงแม้ว่าเราจะยังจับตัวไม่ได้แต่ว่าเด็กคนนั้น สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นเด็ก ก็ยังเป็นคนที่ฉันสามารถที่จะลงโทษได้ ก็ยังเป็นคนที่ฉันสามารถที่จะควบคุม หรือว่าสามารถที่จะกดขี่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ยังรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย สิ่งแรกที่เธอควรที่จะต้องทำคือ มาหาศาสตราจารย์ประจำบ้าน ถึงแม้ว่าฉันอาจจะยังไม่มีเวลามากพอหรือว่าอาจจะยังติดธุระนั่นนี่โน่น ไม่สามารถที่จะ มีเวลาว่างมาให้กับเด็กนักเรียนทุกคนในบ้าน แต่ว่าในบ้านนี้ก็ยังมีศาสตราจารย์ท่านอื่นๆอีก มีทั้งศาสตราจารย์สเปนไทน์ศาสตราจารย์หลงเอาในที่นี้ไม่มีศาสตราจารย์ ชาโตเวลแล้วก็ยังมีศาสตราจารย์อีกตั้งสองท่านที่ยังจะคอยให้ความช่วยเหลือกับพวกเธอได้ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วก็ วิ่งแจ้นไปหาศาสตราจารย์คนอื่น อย่างเช่นศาสตราจารย์เซนโรซาเรียเขาจะช่วยเธอได้หรือเปล่า เขาคงช่วยได้ในฐานะของที่เป็นศาสตราจารย์ในโรงเรียน HOGWORLDS ถ้าเกิดว่าเธอ รักศาสตราจารย์คนอื่นมากขนาดนั้น อยากที่จะ วิ่งแจ้นไปขอความช่วยเหลือกับเขามากขนาดนั้นก็ลาออกจากสลิธีรินไปซะเลยแล้วก็ไปอยู่บ้านอื่น บ้านหลังนี้ฉันจะย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่มีที่ให้สำหรับคนที่ไม่มีความภักดี
เออความภักดี
ไม่ใช่แค่กับฉันแต่ว่ากับบ้านหลังนี้ แล้วก็ตัวของเพื่อนๆกับพวกเธอเอง จำเอาไว้ แล้วก็หลังจากนี้ ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้สึกปลอดภัยจริงๆ ก็ให้อยู่ในที่ที่เธอคิดว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อนจนกว่าสภาพจิตใจของเธอนั้นจะฟื้นฟูขึ้นมาได้ก็แล้วกัน และอย่าให้ฉันได้เห็นอีกว่ามีการกระทำที่ดูโง่เขลาออกมาจากเด็กของบ้านสลิธีรินอีกเป็นครั้งที่สอง
ขอบคุณค่ะมาดาม
เรียบร้อยด่าเสร็จแล้วไปเลยมาดาม
เล่าให้ฟังมั่งสิ
โอ้ฉันไม่รู้น่ะ
ไฟได้ยินเสียงฉันไหมมานี่
ฉันกำลังจะตอบจดหมายเธอเลยนะแล้วมันก็มีประกาศนะฉันก็เลยรีบวิ่งมา
มาได้เลย
แบบว่าเธอไม่ได้ฟังเหรอ
อ๋อฉันฟังน่ะน่าจะแบบ
ได้ยินฉันไหม
ไม่แน่ใจว่ามันมีเหตุอะไร แต่ที่แน่ๆนะเรา น่าจะไปทาน ข้าวที่ โรงอาหารไม่ได้นะที่โถงนะ
เหรอ
อาจจะต้องให้ศาสตราจารย์ประจำบ้านพาไปนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมนะ
เหมือน อาจจะเกิดเหตุใครไล่เวทใส่คนอื่นหรือเปล่านะ น่าจะเด็กบ้านเรานะ
เห็นพวกไม่อาบอกว่ากริฟฟินดอร์นี่ ไม่รู้สิ
น่าจะใช่นะ ฉันก็ฟังไม่ค่อยถนัดฉันเข้ามาก็เหมือนเขาเริ่มพูดไปแล้วนะ
อืม
แต่น่าจะเกิดจากเด็กบ้านเรานะ เธอรู้เรื่องหรือเปล่านะ
เด็กบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ย
เมื่อกี้นะเด็กบ้านเราไปทำร้ายเด็กบ้านอื่นเหรอ
ฉันไม่รู้อะ รู้แค่ว่า
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม
เขาห้ามไปทานอาหารที่ห้องโถง ไปคุยกับเพื่อนสิ
หืม
ไปคุยกับเพื่อนสิ
ไปคุยด้วยกันสิ
ไปเลยน่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่เป็นไร
หืม
เอาตรงๆนะ
อ๋อคุยเลยน่ะ
กินข้าวอ่ะ
เธอจะเข้าหอนอนแล้วเหรอ
สังคมเนี่ย
คะแนนค่าสังคมเราต้องใช้ไง
นี่ไงก็มาคุยด้วยกันน่ะจะได้ไม่เหงา
คุยเลย
แล้วเธอจะไปไหน
นั่นน่ะสิมันไม่ยุติธรรม
อ๋อคุยกันเลย
แล้วเธอจะไปไหนล่ะ
ใช่บ้านเราได้รับบาดแผล
ก็คุยกันเลย
ก็ฉันคุยอยู่แล้วนะแต่หมายถึงเธอจะไปไหน
ไปเรื่อยเปื่อยน่ะ
ไม่เป็นกลางอยู่แล้ว
ไปเรื่อยเปื่อยนี่นะ
อืมใช่
งั้นเดี๋ยวฉันไปคุยกับเพื่อนแล้วนะ
คุยให้สนุกนะ
อ้าว เป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่คุยอยู่ๆก็ไปงง
อ๋อฉันสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมนายถึงเรียกไม่เรียกรุ่นพี่น่ะ
อ๋อ มีอาเหรอ
อืม
ไม่มีอะไรที่ฉันต้องกลัว
คือ ฉันน่าจะ ชินนะเพราะว่าเขามาคุยกับฉันแล้วเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นรุ่นพี่นะ
อืม
ใช่ฉันคุยกับเขาแบบ
แมวเพื่อนไหมล่ะ
สักพักเลยอะกว่าเขาจะบอกนะ
ที่จริงก็แกล้งได้ตลอด
ก็เลยอาจจะติดปากนะ
อ๋อแล้วเขาไปไหนแล้ว
ไปเดินเล่นมั้ง ฉันไม่แน่ใจนะ
อ๋อนายไม่ไปเหรอ
อ๋อเขา บอกไม่เป็นไรนะก็
หน้าโม
ให้เขาไปเดินเล่นก่อน จะไปแล้วเหรอ
อืม
โอ้
ใช้ไว้พรุ่งนี้เอออ๋อพรุ่งนี้นายไม่มีเรียนแล้วสินะ
ใช่ไม่มีเรียนแต่ว่า ก็ว่าจะหาวิชาอื่น เข้าดูนะเพราะว่ามันว่างใช่ไหมล่ะ
ก็ว่างก็ไปวิ่งเล่นสิ จะไปเรียนทำไมอ่ะ
อ้าว ก็เผื่อแบบ วิชาเสริมไง อะไรแบบเนี้ยที่สนใจนะ
อืม
เธอไม่สนใจเหรอ
ไม่รู้สิ
อ๋อถ้าเป็นเธอเธอจะ วิ่งเล่นใช่ไหม
ก็คงจะอย่างนั้น
แล้วเธอเหลือวิชาไหน
คาถากับแปลงกายนะ
อืมก็ ถ้าเธอมาเธอก็ ส่งจดหมายหาฉันก็ได้เผื่อถ้าฉันว่างเดี๋ยวอาจจะไปเรียนด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไร ฉันไม่ค่อยอยากแบบว่านายเรียนไปแล้วน่ะไม่เป็นไร
นี่มันก็แค่เข้าไปนั่งเฉยๆนะ ฉันอาจจะไม่ฟังก็ได้
ก็มันน่าเบื่อไงนายไม่เบื่อเหรอ
อืม ก็นิดนึงนะแต่ว่ามันต้องใช้สอบฉันก็ต้อง มีจดบ้าง
แล้วเมื่อวานนายไปเล่นที่ไหนมา
ตรงสนามควิดดิชนะตรงที่ไม้กวาดน่ะ
อ๋อฉันก็ไปมา
ใช่ โอ้ ใช่เหรอ
ใช่
อาจจะไปคนละเวลาหรือเปล่า แล้วเธอได้ลองขี่ไม้กวาดหรือเปล่า
อืมลองแล้ว
เป็นไงบ้าง
ยากนะ
ยากใช่ไหม
ใช่นายว่าไงอะ
โอ้ฉันก็ ขี่ไม่เป็นน่ะฉันเคยลองแบบขอเพื่อนขี่ทีหนึ่งน่ะ ก็เลยแบบ หัวฉันโขกไปทีหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมนะ
รอบที่แล้วที่
อ๋อ
ผมใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วนะแล้วเธอล่ะ
โอ้
มีหัวโขกหรือว่ากระแทกปูนอะไรบ้างไหม
เพราะฉันเก่งจะตาย
ก็คือไม่โดนใช่ไหม
ก็โดนแหละ
อ้าวแล้ว
สั่งทำได้อีก
เป็นอะไรหรือเปล่านะ
สองตัว
อืม
ใน
ดีแล้วที่ไม่เป็นไรมากนะ
เออนายจะไปทำอะไรต่อ
น่าจะเดินเล่นอยู่แถวนี้แหละแล้วก็อีกสักพักน่าจะเข้าหอนอนนะ
เป็นไง
เออวันนี้ไปเร็วจัง
อืมก็เมื่อวานอยู่ดึกอะนะ
อะไร
แบบว่าเมื่อวานดึกแล้ววันนี้ดึกอีกไม่ได้เหรอ
ได้ไงนะในเซตนั้นมีแบบสุกี้บ้างไหม
มันแล้วแต่วันน่ะมันบางที
ตอนนี้กำลังฟาคิดว่าฟาจะหา
ฉันคิดว่า
ทีมตอนแรกฟามีหกใช่ไหมเอาไปแจก
มันเหนื่อยๆเกินไปนะเมื่อวานน่ะก็เลย
นี่เยอะแยะ แล้ว
นอนเร็วสักวันก็ไม่เป็นไรหรอก
ที่ได้อันมาใหม่สอง รวมกัน จะหา
อืม ก็จริง
เพิ่มอีกหกเพราะฟาจะ
อืมเธอไม่เหนื่อยเหรอหมายถึงว่าอยู่ดึกๆน่ะแล้วมาอีกวันน่ะ
ของไทย เห็นแล้ว
ไม่ค่อยนะแบบว่าฉันแข็งแรง
เธอแข็งแรงอย่างนั้นเหรอ
ใช่
โผล่หัว
แต่ว่านายน่า
โอ้
อะไร
จะแบบว่าปวกเปียก
ชูคอแผ่ไม่เบี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม เธอแข็งแรงกว่าฉันสินะ
ใช่
งั้นถ้าเกิดฉันเดินไม่ไหว ขี่หลังเธอได้ไหมนะ
ไหม
ไม่นะแบบว่าฉันจะ ลากแขนนายแล้วกัน
เหรียญ
นี่ถ้าลากแขนฉันตัวฉันก็คูดไปกับพื้นสิ
คิดภาพไม่ออกว่ามัน ตรงอาจจะเป็น
ก็ใช่นะแต่คงไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง
วงกลม
อืม
แบบ
อ๋อแล้วเมื่อวานนี้นายไปกับใครนะพอดีว่าฉันก็เจอทอมมี่ที่นั่นเหมือนกันไปกับทอมมี่หรือเปล่า
ทอมมี่เหรอ
ใช่ที่สนามนะ
อ๋อ ฉันไม่ได้ไปกับทอมมี่ ฉันไปกับมีอาน่ะ
เออนายมีเพื่อนอีกไหมนะ
หมายถึง คนอื่นๆเหรอ
ใช่
อ๋อก็มีนะ แต่ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยได้เจอใครเลยนะ วันนี้เธอเจอไมอากับเรวลีหรือเปล่านะ
อืมเจอแล้วน่ะ
อืม
นายจะไปทำอะไรไหม
ก็ เดี๋ยว ส่งเธอเข้านอนแล้วเดี๋ยวฉันก็ อาจจะไปหาเดินเล่นนะ แล้วก็เข้าหอนอน
แบบว่าไม่ต้อง ส่งฉันก็ได้
เอ้าก็เธอจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใกล้แล้วน่ะแบบว่ามีอะไรไปทำก็ไปทำได้เลย
นี่ฉันจะไปทำอะไรนะ
ก็ไม่รู้สิ
มันยามวิกาลนะฉันก็นั่งนั่งนั่งนอนนอนแถวนี้แหละ
อาจจะแบบว่าเดินสำรวจ ทุกซอกทุกมุม
นี่ฉันเดินมาหมดแล้วนะบ้านเรานะ
แล้วเธอเจอพี่รหัสเธอหรือยังนะ
เจอแล้วนะ
เพราะว่า ฉันยังไม่เจอเลยอะ
ไปหาไหมล่ะเดี๋ยวฉันช่วยหา
ไม่นะแบบว่า ฉันกลัวมันนานอ่ะ
อืมแค่ทักทายเองไม่นานหรอก ใช่ไหมนิดเดียวนะ ถ้าเขายังอยู่นะ
คิดว่าไม่
เขาชื่อเอมี่ใช่ไหม
ใช่
อืม เธอเคยเจอเขาหรือเปล่านะ
ไม่เลย
ไม่เคยได้คุยได้สอบถามอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
อืมอ๋อคนนั้นที่เราเจอพี่เอ็มเจใช่ไหม
ใช่รุ่นพี่เอ็มเจ
อืม อืม อืมแสดงว่าบ้านเราคนชอบสีชมพูเยอะนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็วันนั้นพี่เอ็มเจก็ใส่สีชมพูขาวไม่ใช่เหรอ
อ๋อจริงด้วย นายก็ใส่สีชมพู
ใช่ มีคนถามฉันเต็มเลยนะ
ว่าไงอ๋อ
บอก สีกางเกง
ว่าไง
สีกางเกงนายมันสะดุดตาฉันมากเลยนะ
แบบว่างั้นนายควรใส่ ข้างบนเป็นสีแบบ ขาวๆไหม จะได้ดูหวานๆไง แค่นายใส่สีกางเกงมันก็หวานแล้วน่ะ
นี่ไงก็ตัดดำไงมันจะได้ดูแบบ เหมือนเด็กผู้ชาย
ใส่สีขาวก็เป็นเด็กผู้ชายได้
อืมแต่ฉันชอบสีดำมากกว่านะ
โอเค ชอบก็ชอบ
ก็ถ้า มีเวลาเดี๋ยวฉันจะไปลองเลือกดูก็ได้นะ
เอองั้นฉันจะไปนอนแล้วนะ
โอเค
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้เธอมาถึงก็ ส่งจดหมายหาฉันก็ได้นะเผื่อฉันจะไปเรียนด้วยนะ
อืม โอเค
โอเค
หวังว่านายจะว่าง
ได้สิเดี๋ยวฉันว่างให้เธอเลย
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันจันทราสวัสดิ์ ไปซะแล้ว เราเองก็ไปบ้างดีกว่า บ๊ายบาย